สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ 15 มีนาคม 2568 นะครับ ก็ช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะนะครับทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น วันนี้ล่าสุดนะครับมีประกาศอัปเดต ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องเตือนในส่วนของอากาศแปรปรวนนะครับเป็นข่าวด่วนที่มาแชร์กับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับมาดูประกาศฉบับล่าสุดนะครับวันนี้ลงวันนี้นะครับวันที่ 15 มีนาคม 2568 ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีผลกระทบบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 มีนาคม 2568 นะครับก็ประกาศเป็นฉบับที่ 2 ฉบับแรกออกมาช่วงเมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำตอนบ่ายๆนะครับแต่ยังไม่ได้ลงในส่วนของรายละเอียด จังหวัดที่จะเกิดนะครับ มาดูนะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 มีนาคม 68 นะครับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคม 68 หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 5-8 องศาเซลเซียสส่วนภาคอื่นอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ทั้งนี้จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ 16 มีนาคมภาคเหนือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิจิตร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัด เลยนะครับขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการนะครับ ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด นี่คือวันที่16มีนาคมวันที่17มีนาคมนะครับภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่กำแพงเพชรสุโขทัยและจังหวัดตาก ภาคกลางจังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือในช่วงวันที่ 17สำหรับลม ตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 มีนาคม 68 ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและห่างฝั่ง ทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่โทรศัพท์ 023994012 113 และ 1182 ได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับประกาศณวันที่ 15 มีนาคมเวลา ประกาศณวันที่ 15 มีนาคม 2568 เวลา 5 นาฬิกานะครับก็ประกาศมาเมื่อเช้านี้ถือว่าเป็นประกาศด่วนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในเรื่องของการเกิดพายุฤดูร้อน แล้วก็อากาศแปรปรวนนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีโอกาสที่จะเจออากาศหลงความเย็นนะครับอากาศเย็นหลงฤดูนะครับ แล้วก็มีอากาศแปรปรวนอุณหภูมิลดลง 5-8 องศาเซลเซียสระวังสุขภาพนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากถ้าดูนะครับตรงนี้เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับวันที่ 15 มีนาคมเนี่ยประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนจัดแล้วก็ตั้งแต่ช่วงดึกๆของคืนวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีมวลอากาศเย็นก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาปกคลุมนะครับ นำเอาอากาศ เย็นนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาใช้คำว่าค่อนข้างแรงนะครับรอบนี้น่าจะหนักนะครับพายุฤดูร้อนเตรียมรับมือนะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ 16-17 มีนาคมประเทศไทยตอนบนมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกได้บางแห่ง ส่วนวันที่ 18-20 มีนาคมอุณหภูมิจะลดลง 5-8 องศาเซลเซียสในภาคอีสาน ส่วนภาคอื่นอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ภาคใต้มีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงทางอ่าวไทยตอนล่าง ระวังนะครับ วันที่ 16-17 มีนาคมประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกได้บางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าด้วย ทั้งนี้เกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง ในส่วนวันที่ 18-20 มีนาคมดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนบน ตอนล่างนะครับควรงดออกจากฝั่งนะครับก็เป็นข้อมูลที่เป็นประกาศนะครับ ในส่วนของพื้นที่ถ้าดูสีเหลืองก็หลายพื้นที่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนรอบนี้อาจจะหนักนะครับท่านผู้ชมเนื่องจาก ถ้าดูในส่วนของ ลักษณะสภาพอากาศนี่นะครับดูตอนนี้ก็ได้นะครับในช่วงวันที่15ก็คือวันนี้นะครับ มวล ประเทศไทยถูกปกคลุมด้วย คลื่นความร้อนนะครับคลื่นความร้อน ร้อนจัดเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงบ่ายวันนี้มีโอกาสที่จะแตะ 37-38 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ ในช่วงวันนี้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้ นี่นะครับมีโอกาสจะแตะ 35-36 องศาภาพรวมอุณหภูมิเฉลี่ย 35-36 องศานะครับ แล้วก็สังเกตดีๆด้านบนนะครับจะมีมวลอากาศเย็นที่ค่อยๆคืบลงมานะครับค่อยๆคืบค่อยๆแผ่ลงมา ซึ่งก็ในช่วงคืนนี้นะครับคืนนี้ดึกๆก็จะเริ่มเข้ามาถึงประเทศไทยนะครับในโซนทางด้าน ภาคอีสานตอนใต้นะครับฝั่งตะวันออกก่อนนะครับโซนนี้นะครับ พอดึกๆจะเริ่มมีแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฟ้าผ่าหรือที่เราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ก็เตรียมรับมือนะครับโดยโซนแรกที่จะได้รับผลกระทบก็คือเป็นโซนทางด้านภาคอีสานฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ อีสานฝั่งตะวันออก เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นะครับแนวปะทะของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาทำให้เกิดแนวปะทะแล้วก็ที่สำคัญพอแผ่ลงมาก็จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับดูฝนนะครับนี่นะครับ แนวปะทะของมวลอากาศเย็นอากาศร้อนก็จะมาพร้อมกับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยเริ่มสตาร์ทที่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับในช่วง ดึกๆของคืนนี้นะครับถึงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้อุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารครับในระยะแรกจะเป็นหน่วยหน้าที่เจอแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนก่อนนะครับก็จะเป็นรูปแบบพายุฤดูร้อนเต็มรูปแบบนะครับ ทั้งนี้พายุฤดูร้อนจะมากหรือน้อย จะรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับขึ้นอยู่กับความแตกต่างของ อุณหภูมิร้อนกับอุณหภูมิเย็นที่มาปะทะกันนะครับ ยิ่งช่วงนี้มีความแตกต่างกันมากก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมากขึ้นนะครับ พอช่วงประมาณ 2 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าคืนวันนี้ก็จะเห็นแนวปะทะเริ่มเลื่อนตัวเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหาร ยโสธรกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดศรีสะเกษ เข้ามาถึงศรีสะเกษเลยนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วน นี่นะครับแนวปะทะอยู่โซนนี้อาจจะถึงขึ้นไปถึงอีสานตอนบนได้นะครับถึงอุดรได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ในช่วงดึกๆของคืนวันนี้เลยนะครับและหรือว่าเช้าตรู่ของพรุ่งนี้ แล้วก็พอ 4 นาฬิกานะครับนี่นะครับเลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับตรงนี้ย้ำว่าเป็นลักษณะของกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นตามแนวปะทะระหว่างมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับ ผลของ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพายุฝนฟ้าคะนองจะไปตามแนวปะทะนะครับแนวปะทะของมวลอากาศร้อนกับอากาศเย็นช่วง 4 นาฬิกานะครับเข้ามาด้านในมากขึ้นนอกจากอุบลราชธานี อำนาจเจริญมุกดาหาร ศรีสะเกษแล้วก็ยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์มาถึงบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เข้ามาถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์แล้วก็อุดรธานีบางส่วน ในช่วงเวลาประมาณ เช้าตรู่ของคืนของพรุ่งนี้นะครับ 4 นาฬิกา แนวปะทะเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับ ที่ต้องระวังก็คือรอบนี้อาจจะหนักนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากเป็นแนวปะทะระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นจริงๆแล้วก็ไปดูช่วงเช้านะ6 นาฬิกาดูช่วง 6 นาฬิกาก็เข้ามาด้านในนะครับนี่นะครับ ถ้าโมเดลล่าสุดตอนนี้มีโอกาสถึงอุดรธานีตอนใต้นะครับอุดรธานีแล้วก็หนองบัวลำพูบางส่วน ในช่วงเช้านะครับอุดรธานี แล้วก็ขอนแก่นนะครับอุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพูบางส่วนกาฬสินธุ์ มหาสารคามนะครับตรงนี้ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามแล้วก็ฝั่งนี้ที่หนักจะเป็นนครราชสีมานะครับเข้ามาถึงนครราชสีมาแล้ว พิมายคูเมืองบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์สตึกกระสังสุรินทร์พระพราชัยปราสาทบ้านกรวดละหารทรายสนมศรีขอรภูมิ ตรงนี้เป็นบุรีรัมย์แล้วก็มาต่อสุรินทร์สนมศรีขอรภูมิสังขะ ปรางกู่บึงบูรนะครับแล้วก็ภูสิงห์ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นศรีสะเกษพยุหะกันทราลมยางชุมน้อยไพรบึงกันทรลักษ์แล้วก็อุบลราชธานีนะครับศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารเดชอุดม เมืองอุบลอำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญเป็นแนวปะทะด่านแรกเลยนะครับโซนนี้ แถวเขมราชนี่นะครับเขมราชแล้วก็อาจจะขึ้นไปถึงมุกดาหารบางส่วนนะครับ นี่คือในช่วง 6 นาฬิกาแล้วก็ถ้าดูแนวโน้มการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็ดูจุดตรงนี้นะครับ ศรีเมืองใหม่นะครับศรีเมืองใหม่แล้วก็ทางด้านเขมราชบางส่วนตระการพืชผลนะครับพิบูลมังสาหาร แถวช่องเม็กนี่นะครับจุดนี้มีโอกาสเกิด พายุฤดูร้อนนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นปราสาทตรงนี้สุรินทร์นะครับปราสาทสุรินทร์พระพราชัยบุรีรัมย์บ้านกรวดละหารทรายตรงนี้เป็นบุรีรัมย์นะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์ นางรองพิมายประทายโคราชพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม วาปีประทุม แล้วก็น่าจะถึงอีสานตอนใต้อำเภอหนองสองห้องอำเภอพลนะครับ แล้วก็ทางด้านจันทบุรีตรงนี้มีโอกาสเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือในช่วง 6 นาฬิกา แล้วก็พอช่วง 8 นาฬิกานะครับนี่นะครับ 8 นาฬิกาก็ยังกระจายอยู่โซนจุดนี้ ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารเมืองอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับป่าติ้วยโสธรทรายมูลคำเขื่อนแก้วศิลาอาด บึงบูรนะครับสนมศรีขอรภูมิห้วยทับทันปรางกรูสังขะภูสิงห์นะครับ อำเภอปราสาทพระพราชัยกระสังสุรินทร์บุรีรัมย์สตึก พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามนะครับนาเชือกวาปีปทุมบ้านไผ่กุดลังพลหนองสองห้องประทาย โคราชนะครับเมืองขอนแก่นแล้วก็เข้าขึ้นมาถึงกาฬสินธุ์ อุบลรัตน์นะครับอุบลรัตน์ อุดรธานีนะครับหนองบัวลำพู ขึ้นมาสูงนะครับถ้าดูอัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับนครราชสีมาคุระบุรี พิมายโซนนี้นะครับโชคชัย ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับแล้วก็ตะวันออกเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วระยองจันทบุรีบางจุดนะครับเริ่มที่จะ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองเข้ามาแล้ว ถ้าดูในส่วนของพายุ ไปดูในส่วนของช่วงเวลา 10 นาฬิกานะครับเดี๋ยวดู 10 นาฬิกาสายขึ้นไปนะครับก็เลื่อนเข้ามา แถวนครราชสีมานะครับนครราชสีมา บุรีรัมย์สระแก้วมาถึงสระแก้วนะครับ ตรงตาพญาวัฒนานครเมืองสระแก้ว คอนบุรีโชคชัยสีคิ้วด่านขุนทดโคราช เมืองนครราชสีมาพิมาย คำเขื่อนแก้วยโสธร แล้วก็วาปีปทุมเมืองมหาสารคามขอนแก่นนะครับ ขึ้นมาถึงขอนแก่นแล้วก็อุดรธานีบางส่วน ส่วน มุกดาหารอำนาจเจริญ รวมทั้งอุบลราชธานีนะครับยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคาม นี่คือในช่วงสายๆนะครับ 10 นาฬิกา พอช่วงเที่ยง ช่วงประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงก็เลื่อนตัวเข้ามาด้านใน ฝั่งนี้จะเป็น เข้ามาถึงเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ขอนแก่นมหาสารคามลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระแก้ว ตาพระยาโนนดินแดงนางรองคอนบุรีนะครับคลองหาดสอยดาวจันทบุรีตราดโซนนี้นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยขอนแก่น มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเฝ้าระวัง สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงแล้วก็พอช่วงบ่ายนี้นะครับ ช่วงบ่ายวันอาทิตย์ก็เข้ามาถึงโซนภาคตะวันออกทั้งหมดเลย แล้วก็ไล่มาตั้งแต่ด้านบนจังหวัดเลยเพชรบูรณ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมา แล้วก็มาถึงบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วก็สระแก้วปราจีนบุรี ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนครนายก ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ครอบคลุมหมดนะครับแล้วก็ทางด้านเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ครอบคลุมหมดนะครับในโซนนี้เตรียมรับมือนะครับ ภาพรวมถ้าดูแนวโน้มการเกิด ดูแนวโน้มการเกิดในส่วนของพายุฤดูร้อนนี่นะครับก็จะเห็น ฝั่งอีสานตอนใต้นี่เดชอุดมนะครับเดชอุดมน้ำยืนนาจะหลวยตรงนี้เป็น อุบลราชธานีนะครับกันทรลักษ์เบญจลักษ์ไพบึงภูสิงห์สังขะ ปราสาทปรางกู่ศรีขอรภูมิตรงนี้เป็นสุรินทร์นะครับปราสาทแล้วก็เมืองสุรินทร์อำเภอกระสังนะครับพระพลาชัยบ้านกรวดตรงนี้จะเป็นบุรีรัมย์แล้วนะครับนางรองละหารทรายเมืองบุรีรัมย์ แล้วก็มาต่อโคราชนะครับโชคชัยคอนบุรีเมืองนครราชสีมา แล้วก็ตาพญาสระแก้ววัฒนานคร เมืองนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคมตรงนี้สีเข้มนะครับชลบุรี แหลมฉบังพัทยาปลวกแดงหนองใหญ่ ชุมแสงอำเภอแกลง อำเภอสอยดาวนะครับสอยดาวคลองหาดโป่งน้ำร้อน แล้วก็อำเภอขลุงตราด จันทบุรีแล้วก็ตราดนะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพมหานครพระนครศรีอยุธยานะครับอ่างทอง ลพบุรีสระบุรีนนทบุรีปทุมธานีอาจจะถึงนครปฐมแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ตรงนี้คือช่วง 14 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พอช่วง 16 นาฬิกานะครับเดี๋ยวดู 16 นาฬิกากลุ่มฝน ก็ครอบคลุมโซนทางด้านอีสานตอนใต้แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็น อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะเพชรบูรณ์หล่มสัก ภูเรือจังหวัดเลย แล้วก็โคราชนะครับปากช่อง รอยต่อโคราชปราจีนบุรีสระแก้วบุรีรัมย์วัฒนา สระแก้ว วัฒนานครนะครับอรัญญประเทศโซนนี้ แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้ ก็สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับก็จะทำให้ อาจจะเกิดความเสียหายได้ย้ำครั้งนี้อาจจะรุนแรงนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า ในส่วนของแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนค่อนข้างจะมีความแตกต่างของอุณหภูมิเยอะนะครับยิ่งมีความแตกต่างของอุณหภูมิมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งผลทำให้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุที่ค่อนข้างจะรุนแรงได้มากนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ